สาวโน่กับสาวนิ่มนี่เป็นพี่น้องกันบ่เลยจังได
โดย
โดย
โอ
พี่น้อง้แท้ๆเลยอันนี้สาวกันมา
เป็น
ก็คือว่าสาวโน่นี่เป็นเอื้อย
เอื้อยโดย
เอื้อยของสาวนิ่ม
อ๋อ เฉพาะจังคือกันเนาะสาวไล
หากแต่
คือกันเนาะบ่เท่า
โดย
แม่น
หากแต่น้องมัดมีนี่เป็น น้อง ลูกเอื้อยลูกน้อง
โดย
อ๋อเป็นลูกน้องแบบ
แม่น
ลูกห่างสั้นๆเนาะลูกห่างลูกเอื้อยน้องลูกห่าง โอ้ยสไลด์กันเนาะ
ก็บ่ได้ห่าง
เป็นลูกน้าสาว
เออเป็นลูกละสาว
แม่น
เป็นลูกละสาว
เป็นลูกเอื้อยลูกน้องกันสาวไลเอ้ย
ลูกเอื้อยน้อง
กราบสำบายดีสำบายดี FC บ่าวเท้าเบิดทุกคู่ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท้าบ่าวผู้ไทยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ บ่าวเท้าบ่าวผู้ไทยก็ได้เดินทางมาหา สาวโสดเองก็ยังบ่ได้มีเวลาหรือว่าบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสแวะเข้ามากับพ่อเพิ่นอยู่เรือนเนาะ เราก็เข้าไปทักทายสบายดีนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้าสำบายด
สบายดี
สีบายดี
สบายดี
สบายดีเด้
เนาะ
โดย
อสามสาวเลย
เป็นไงเนาะ
มื้อนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
แมน
ทีมงานเฮากับพร้อมหน้าพร้อมตาคือเก่า
แมนหลายกล่องเลยแล้ว
มาหลายคนเติบเนาะมื้อนี้
แม่นแม่น ก็ก่อนอื่นก็ ทางเฮาก็สิถามสื่อถามเสียงก่อนเนาะ
โดย
ก็คือว่า ผู้เสื้อขาวนี่ชื่อว่าจังใดเด้
ให้ทาง
โดยสบายดีชื่อโน่เด้อ
โดยสบายดี
ซื้อ
อ๋อ
สาวโน่เนาะ
โน่
โดย
ต่อมา
สบายดีชื่อมีเด้อ
สาวมี
ซื้อมี
โอ
โดย้
สบายดีชื่อนิ่ม
สาวนิ่ม
ชื่อนิ่ม
เนาะ
สาวนิ่มนะ
นิ่มสมชื่อเนาะจนบ่ได้ยิน
<laughs> เสียงนิ่มบ่โอ้ยข้อยเข้าใจ
โดยแม่น
โดย
ผิดว่านิ่ม
นิ่มอย่างอื่นวะ
มันเกี่ยวนิ่มอย่างอื่น
พี่น้องป้าประกันชุ่มยังอันนี้สบายดีเด้อบัดสุขุทุกคน
สบายด
สบาย
สบายดี
ี
ดีอะไร
โดยสบายดี
เอา มา
สบายดีเด้อสามสาวป้าคือว่ามีแต่ผู้จบงามนี่เนาะ
สบายดี สบายดี
แม่น
โอ้ย
เป็นสาวปฏิทินได้เลยนี่
ถือว่าซูซีกันนะผู้สาวสามคนนี่เนาะ ถือว่าบ่มีไผแพ้ไผนะแต่เบิ่งนี่
โดย
โดย
อากะให้ FC เพิ่นเลือกเองเลยเนาะว่า
ให้พี่น้องเลย ให้ FC เพิ่นเลือกเองเลยว่า
คนใดงามคนใดอันให้คะแนนเต็ม10 บ่ฮัก
ทางทุกคน ฟังกันนะ
ว่าหนึ่งในสามสาวคนนี้เนาะสิให้คะแนนไผเต็ม10ให้พี่น้องเลย
กันนะ แมน คอมเมนต์บอกได้เด้อ
ก่อนอื่นก็มีแต่สไลด์เสือไม้ให้น้องเพิ่นก่อนอะ น้องอะมัดอันนี้วางไว้นี่ก็ได้
นี่เนาะ
โดย น้องให้พี่น้องเลย อย่าว่าบ่ได้ยินเสียง
จะฮู้ชื่อเบิดแล้วบ่เข้ามานะ
ยังหาแล้วยังบ่ทันฮู้แล้วข่อยน่ะข่อยฮู้แต่
เอาลองถามเบิ่ง
น้องยิ้มเพิ่นนี่
บ่
โดย
นิ่มบ่นิ่ม
นิ่มเนาะหันเด้
น้องนิ่ม
บ่ว่ายิ้มเห็นแล้วยิ้มมันชื่อยิ้ม
เห็นแล้วยิ้มเนี่ยอยากให้ชื่อแล้วยิ้มเนี่ยนะแล้วอารมณ์ดีตลอดนะก็สิว่านี่
นะ ถามแล้วถามอยู่ถาม
น้องนิ่ม
เนาะอ่ะขอโทษขออภัยเนาะก่อนอื่นสิถาม
สาว
โดย
แต่ละคนให้พี่น้องเลยเอาผู้เสือขาวนะชื่อว่าได้ไดเนาะเจ้า
โดย
โดยชื่อโน่เด้อ
ชื่อสาวโน
โดย
อายุจักปีเนาะเจ้า
อายุ30
อายุ30
โดย
30ยังแจ๋ว
ยังเจียว พี่น้องเลยโดยผู้อยู่ทางกลางได้สากขออนุญาตถามชื่อว่าได้ไดเจ้า
สบายดีชื่อมีเด้อ
ชื่อมีอายุจักปีเจ้า
27 ปี
27 ปีโอ้ก็ซ้ำกันกับน้อง
7 ปี
น้องนิ่ม
นิ่มเนาะ
โดยซ้ำ
โดย
โดยโอ้แม่พี่น้องเลยใครเป็นเอื้อยเป็นน้องบาทนี่
นี่นะเป็นเอื้อยเพราะว่า แม่เป็นเอื้อยของแม่สาววันมีเด้
โอ้ในนาม
โอ
อ๋อ
เอื้อยเลยลูกป้าลูกลุง
้
โดยแม่
อ๋อโดย
เป็นลูกเอื้อยลูกน้อง
แต่ว่าอายุส่ำกัน
แม่พี่น้องเลย ว่าอายุก็ซ้ำกันเนาะ
โดย
แต่ละคนนี่ยังบ่ทันได้มีแฟนติ
ยัง <laughs>
ยังบ่ แม่พี่น้องเลย
มีโสดว่าสามเนาะ
โสดเบิดสาม
โอ้
ถือว่าหลายคู่หลายคนก็คือ
สาม
สิเห็นนั่นแหละเนาะ
โดย
สามสาวแม่พี่น้องเลยมีแต่ผู้จบๆงามๆ
เลือกสาวหนึ่งเสียใจสาวหนึ่งได้
โดย
อ่าอันเพื่อนนี่ที่ว่าเขาถ่ายทำนี่เพื่อนไผก็ เพื่อนไผก็
นั่นค่อย
เพื่อนสาวโน่เนาะ
โดย
เลือกสาวโน่
เป็นสาวโน่แม่พี่น้องเลย
สาวโน่กับสาวนิ่มนี่เป็นพี่น้องกันบ่หรือจังได
โดย
โดย
โอ้
พี่น้องแท้ๆเลย
เออ
เป็น
อันนี้ตามกันมา
ก็คือว่าสาวโน่นี่เป็นเอื้อย
เอื้อยโดย
เอื้อยของสาวนิ่ม
เฉพาะจังคือกันเนาะสาวไล
หากแต่
คือกันเนาะบ่เท่า
โดย
แม่น
หากแต่น้องมัดมีนี่เป็น น้อง ลูกเอื้อยลูกน้อง
โดย
อ๋อเป็นลูกน้องแบบลูกห่างสั้นๆเนาะลูกห่างลูกเอื้อยน้องลูกห่างโอ้ยสไลด์กันเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้ห่าง
เป็นลูกน้าสาว
เออเป็นลูกอาสา
แม่น
เป็นลูกละสาว
เป็นลูกเอื้อยลูกน้องกันสาวไลเลย
ลูกเอื้อยเนาะ
โดยมีแต่ผู้งามๆเนาะ
ว่าจังได้คือเห็นมานั่งน้ำกันเนี่ยว่ากินข้าวบ่หรือว่าจะมากินข้าวเที่ยงนำกันบ่หรือว่าจังได้นี่คือมาอยู่ด้วยกัน
โดย
แม่นมากินข้าวเที่ยง
โอ้ยมากินแกงหน่อไม้
เออพอดีเฮาก็มาพอดีพ่อเพิ่นกินข้าวน้ำกันก็เลยถ่ายน้ำกันเลยเนาะ
พอดีจวดจัด
โดย
ถามเพิ่นได้
อืม
<laughs> ก็เลยถ่ายสามสาวเลยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้
<laughs> โดย
คุยน้ำหรือว่าเพิ่นกะสิเลือกไผก็แล้วแต่ว่าซั่นเนาะหรือว่าเพิ่นสิเลือกคุยน้ำไผก็แล้ว
แม่น
โดย
แต่เนาะ
โดย
โดยให้แต่สาวไล่นี่กะ มาคุยกับน้องมัดมีแต่กะสาวโน่เพิ่นเนาะเป็นครั้งแรกเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ยังบ่ทันได้มีไผหมายปองทั้งจิตใจบ่เดี๋ยวนี้
เราตาย มาเทื่อที่สอง
ยัง
ยังบ่
โดย
โดยก็คือเปิดใจไปนี่โดนนะว่าน้องมัดมี
กะจน เป็นฮอดเดือนแล้วบ่จ๊ะ
ฮอดเดือนแล้ว แต่ยังบ่ทันได้มีคนถูกใจอยู่บ่
ถือว่า ทางทีมงานเฮานี่ยังบ่ได้มีไผเคยสัมภาษณ์เพิ่นบ่นะ
ยังบ่เคยจัก
ยัง
ยังบ่
เทื่อเลย
อ๋อ
เคย
โดย
สไลด์ก็ยังบ่เคยหรอ
บ่ได้
โอ
ครั้ง
ก็
้
แรก
เห็นทางช่อง
เห็นแต่ในกล้องเนาะ
<laughs>
ตู้ซิปเพิ่นเนาะ
แม่
ที่ได้สัมภาษณ์เพิ่น
โดย เป็นได้คือเพิ่นบ่ได้มาถ่ายทำเนี่ยบ่ตอนนี้
และ
บ่บ่ได้มาแล้ว
โอ้เพิ่นบ่ได้มาแล้วเนาะ
โดย
โอ้ยันว่าเพิ่นบ่มายันว่าน้องมัดมีคนที่จองแล้วบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเนาะ
บ่มี
หรือว่าปิดใจ
ยังบ่มี
สรุปแล้วว่ายังโสด
ไปแล้ว
บ่
อยู่เนาะ
โดยใครอยุสักคำว่ายังบ่มีเนาะ
โดย
โดย
FC สาวไล่ยังว่าสิได้มีรุ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มีโอกาสจ้ะ
ถือว่ายังมีโอกาสหรือว่า สิได้จีบเพิ่นแน่เนาะ
แม่น โดย
แต่ทางเจ้าได้สาวโน่ว่าได้ใด
โดยยังคือการยังโสดอยู่
ยังอยู่บ่
ยังโสดอยู่
โดย
ยังบ่ทันได้มีคนที่หมายปองบ่เจ้ากะ
ยัง
ยังเนาะ โดยป้าแม่พี่น้องเอ้ยรีบๆเด้อไผไหวไผได้ได้เนาะ
ทัน
<laughs> ไผไหวไผทันแม่พี่น้องเอ้ย
งามบัดนี้บ่มีเนาะสไลด์
โดย ว่าข่อยบ่อยากเชื่อปานใดแล้วข่อยคนมีแต่จบงามบ่อยากเชื่อแล้วว่าบ่มีผู้บ่าว
แม่น หรือว่าเพิ่นเลือกบ่เนาะ บ่ได้เลือกบ่หรือว่าจังได
ก็เลือกแน่เลือกคนที่เข้าใจกันเนาะคันสิว่า
เอ
อ๋อ
บ่เลือกเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
า
โดย
คนเรา
โดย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 
เพราะว่าผู้
เออโดย
ขี้ร้ายหรืองามเราก็ต้องอยากได้คนที่แบบ
ต้องได้ ต้องอยากเลือก
ดีเนาะต้อง
แม่น
คนที่ถูกใจเฮาเนาะ
อยากได้คนที่ถูกใจแล้วก็เข้าใจเรา
แม่น
โดยหรือว่าคนที่ดีต่อเฮา
โดย
โดยแม่น
เราต้องเน้นเรื่องนั่นก่อนเนาะ
แม่น
อืม
โดยเรื่องที่ว่าเลือกบ่เลือกนี่มันก็ต้องมีแน่เนาะ
มันต้องมี
ฮัก
โดย
หาต้องคนทุกคนต้องหา
คาเปก็บ่เอาเลยเนาะ
เออ
คนที่แบบนิสัยเข้ากันเนาะ
แม่น อืม
คือว่ามาแบบซักไม่กระท่าบ่ค่ะพี่เกาะพิการมากก็โยบ่ไหวได้เนาะสาวโนเนาะ
เนาะ
แม่น
กินแต่เหล้าลิ้นแต่ไพ่ก็บ่ไหวเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
ถ้าเฮาคนเฮาถ้าจะคบมักกันหรือว่าจะเป็นสู้เป็นแฟนเนาะมันก็ต้องได้เลือกหรือว่าอยากเลือกคนที่ดูแลเฮาไล่เนี่ยเนาะ
โดยแม่น
อื ม
เป็นจังได๋หน้าที่การงานแต่ละคนเฮ็ดเวียกหยังก็
แต่คนเฮ็ดเวียกอย่างแน่นี่ฮะ
เฮ็ดไร่นาบ่หรือว่าจั่งใด
ตอน ตอนนี้ยังว่างงานอยู่พากันว่างงานอยู่
ว่างงาน
มีแต่ว่าเฮ็ด
บ่
อ๋อ
ไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่เกี่ยวข้าวหั้นก็แล้ว
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเอาหาก
อ๋อ
แล้ว
แล้ว
โดย
จากไร่นาเนาะแล้วจากเฮ็ดเวียกก่อนอาชีพหลักเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดย โดย
แต่ละคนมีอาชีพหลักก็คือการทำนาเนาะ
แม่น
โดย
ก็ทางสาวนิ่มเพิ่นก็เฮาก็ได้รู้จักแล้วเรื่องราวของเพิ่นเนาะ
อืม
แม่น
โดยฮู้แล้วเนาะทางสาวนิ่มมันก็เฮาฮู้แล้วยังบ่ฮู้แต่สาวโน่กับน้องมัดมี่แม่พี่น้องเอ้ยเรื่องราวของเราเนาะ
โดย
แต่ว่าแต่ละคนมาก็ยังบ่เคยฮู้ได้เนาะ
ยังบ่เคย
กับยังบ่เคยสัมภาษณ์พร้อม
โดย
แต่ว่าสาวสายก็พอได้ฮู้แล้วแหละ
โดย เฉพาะเพิ่นจะเงียบสายๆเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สัมภาษณ์แล้ว
นี่นะ
เนี่ย เฮาก็สิถามทางนั้นสาวโน่เพิ่นเนาะ ญาติพี่น้องอันที่ว่าเอื้อยอ้ายนี่มีกันจักคนเด้
อ๋ออยู่เรือนมีกันอยู่สี่คน
สี่คนอ๋อ
โดย แล้วก็อยู่ไทยสองตอนนี้มีแต่น้องสาวเนาะ มีน้องอยู่สามคนแล้วก็สี่ทางข้อยเอง
อ๋อ
โอ้ก็คือ
อ๋อแต่น้องยังเรียนอยู่เนาะ
บ่ได้เรียนไปไทยเบิดแล้วผู้ที่สามกับผู้ที่สี่ก็อยู่ไทยข้อยผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองก็มาดำมาเกี่ยวข้าว
อ๋อ โอ
อ๋อ
้ โดย
เอาบ่ได้มีผู้ชายได้บ่ทางเฮือน
บ่มีแต่พ่อ
ซั่นๆเนาะ
คือว่าเนาะ
แม่น
<laughs>
หา
อยากได้ผู้ชาย
ลูกเขยเพิ่นได้บ่มี
ลูกเขย
มาไถให้ไถนาเปลี่ยนพอเนาะ
โดย
แม่นแหละเนาะ
โดย
โดย
ค่ะว่าคนที่เจ้าโอ้ร่มน้ำนี่สิเป็นคนทางไหนสาวโน่
ฮะ
<laughs> โอ้ยตกใจนะวันนี้
ตกใจเลย
หมายถึงคนที่อยากได้อยากลมบ่
เออก็ยังบ่มีอะ
โดย
ก็คือทางใดก็ได้นะบ่ได้จี้ว่าต้องเป็นคนทางใด ก็คือเว้าหั้นแหละขอแต่เป็นคนที่แบบว่า
อ๋อ
เข้าใจกันเนาะบาง
โดย
โดย
แบบบ่จู้จี้กันเกินไปนะบางคนเข้ามาลมก็แบบว่าเราบ่ตอบเราเป็นคนที่เฮ็ดเวียกหลายเนาะคือยามหน้าเราก็ดำนายามเกี่ยวข้าวเราก็ดำเกี่ยวข้าวขึ้นมาก็เฮ็ดคบเฮ็ดกินเพื่อสิเอางัวเอาควายกินน้ำบัดนี้บางทีเราเมื่อยเราก็บ่ได้จับโทรศัพท์ก็แบบ
อืม โดย
อืม
โดย
อ๋อก็
ก็คือสิมาจี้เราอยู่หั้นเนาะเราก็คนแบบ
โดย
แม่น
มีเวียกคือแล้วเกี่ยวข้าวนี่เราก็มีเฮ็ดสวนผักปลูกผักปลูกหญ้าแบบนี้หั้นนะ
โอ
โดย
อย่างคนเผืองคนหยังแบบนี้หั้นนะ
้ เฮากับเวียกหลายสั้นๆเนาะ
โดยแม่นแต่ละมื้อก็มีเวียกแบบยามเราว่างเราก็ตอบแบบนี้หั้นนะคันแบบว่าเริ่มคุยกันเข้ามาคุยกันก็อยากให้เข้าใจกันว่าเออแบบ
โดย อืม
ยามเราว่างเราก็ตอบหั้นนะเพราะว่าเราบ่ได้
โดยก็
โดย
นั่งจับโทรศัพท์นี่เนาะเราก็
อ๋
แม่น
มีเวียกหลายแบบ
อโดยโดย
ก็ว่าเพิ่นขี้คุยก็บ่แม่นเนาะ
โดยแม่นก็สิว่าขี้คุยก็แม่นสิว่าแบบหยิ่งหรือว่าอิหยังก็บ่แม่นบางทีเราก็มีเวียกเนาะ
ส่วนมากก็
โดยก็ต้องให้
เวียกมันหลาย
ต่างคนต่างมีเวียกซุมื้อนี้แหละเนาะ
เข้าใจเฮานำ โดย
บางทีเราพักเที่ยงบางมื้อเราก็เมื่อยอีหลีเราก็บ่ไหวสิมาเล่นโทรศัพท์หั้นนะ
โดย
อืม
แล้วเวลาจะตอบแชทตอบอย่างนี้เวลาจะว่างก็คือตอนเวลาใด
ก็แบบ ก็ตอนกลางคืนหรือว่าตอนแบบแล้วเวียกถ้าเราบ่เมื่อยเกินไปเราเล่นโทรศัพท์ตอนใดเราก็ตอบได้ตอนนั้นหั้นนะแต่
อ๋
อืม
บางมื้อที่แบบว่าเราเมื่อยแรงเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างเราก็อาจสิแบบว่า
อ
ก็อาจสิดอง <laughs> ดองแชตข้ามมื้อข้ามคืนก็มีแหน่หั้นนะ
หรือว่าดองไว้ก่อนเนาะอ่
โดย
ก็ FC
าโดย
ดองไว้จนลืมแล้ว
แต่ละฝ่ายก็รู้จักแหล้วเนาะบัดนี้เนาะ
บ่เลย คืออยากให้เข้าใจกันว่าคือเราอยู่บ้านนอกบ้านนาเรามีเวียกหลายหั้นนะเ
อืม
โดย
ราบ่ได้เฮ็ดแบบเวียกหน้าที่เดียวบางที
โดย
อืมอืมอืมมันก็
เดี๋ยวนี้ก็ต้องขุดนานผักแล้วก็ก้นเผืองไว้ให้งัวก็ยังบ่แล้วแบบนี้หั้นนะ
โดย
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 บางทีเราก็มีเวียกเฮ็ด
เพราะว่าอีกอย่างนี่ก็ถึงเจ้านี่เป็นเอื้อยกกบ่
โดยแม่น
โอ้อีกอย่างเอื้อยกกนี่ก็สิเฮ็ดเวียกหลายกว่าคนอื่นแน่ก็อาจสิบ่มีเวลาเนาะ
กับเรือนของเพิ่นก็ บ่มีผู้ชายแน่เนาะมีแต่พ่อผู้เดียวที่
โดย อืม
นำพา
อืม
อ่าอ่าเพื่อนพี่น้องไง
สาวนิ่ม สาวนิ่มเพิ่นว่าโอ้ยข้อยก็เฮ็ดคือกันได้แล้ว
เอ อ เฮ็ดซ้ำๆกันเนาะ
โดยก็เฮ็ดคือกันหากแต่ก็สิส่วนน้อยแม่นบ่โดยเพราะว่าเพิ่นเป็นน้อง
เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดนำกันแหละ
เฮ็ด
อื
เพราะว่า
ส่ำกันเนาะ
อยาก
มโดย
ต้องช่วยพ่อช่วยแม่เฮ็ดอะนะคือเพิ่นเฮ็ดก็เราสินั่งเบิ่งก็
อืมอืมอืม
ว่าง่ายๆก็ยังบ่มีไผ
บ่
ที่เคยสร้างครอบครัวมาก่อนเนาะ
ยังบ่เคย
โดยแม่น
ก็คือว่า
มีเนาะ
อืม
ยังโสดยังซิ่งหมด
โดย
อ่า
ก็คือทางน้องมัดมีได้ซะมีญาติพี่น้องกันกี่คนน้องมัดมี
มีกันอยู่สามคนข้อยเป็นเอื้อยกกแล้วก็มีน้องชายผู้หนึ่งน้องสาวผู้หนึ่ง
โอ
โอ้
มีครอ้บครัวเบิดอะบ่อยู่ว่ายัง
โดยโดย
มีแต่น้องชาย
โอ้
น้องชายเพิ่นพาก็เอา
เจ้านี่ มีครอบครัวแล้ว
โดย
โดยโดยโดยเนาะ
แม่น
อ๋อคือว่าเนาะผู้เจ้าเพิ่นอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
โดยถ้าผู้ใดก็คือว่าแหละ เฮาเป็นคนเลี้ยงเนาะเราก็สิอยากมาอยู่นำเจ้าของซั่นซะ
แม่น
โดยเพิ่นสิว่าโอ้ยเฮ็ดกันอย่างเด้หลายคนแท้ว่าซั่นน่ะเนาะ
เพิ่นก็สิมาเข้านำเนาะ
ว่าง่ายๆเพิ่นหาเจ้าของเพิ่นเองนะนี่เนาะ <laughs> โดยโดยให้พี่น้องเอ้ย
ก็สิอันก้าว
บอกก้าวไปบอกเท้าเด้อเพิ่นหาเขาเนาะก็คือมีครอบครัวแต่ทางน้องชายเนาะเจ้าเนาะ
โดย
แล้วเจ้าน่ะสิมีข่าวดีมื้อใดซะ
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้บ่เอ
ยังบ่รู้อยู่เนาะ
ถือว่ายังโสดคือกัน
อโดยโดย
อืม
แล้ววันนี้คือสมมติว่าเนาะข่อยไปถ่ายทำเจ้าหรือว่าถามเรื่องความโสดเนาะบางทีอาจจะมีคนสนใจเจ้าบ่หรือว่าสนใจน้องมัดมีหรือว่าสาวโน่เนาะ
โดย
ทางติดต่อมาทางใดได้แน่หั้นนะ
ก็ทาง LINE ก็ได้ ทางเฟซก็ได้ค่อยหา
ทางไลน์บ่
อ๋อแสดง
ลายทางเฟซ
โดย
ว่าทั้งเฟซทั้ง LINE เพิ่นก็เล่นเนาะ
แล้ววันนี้คือทางน้องมัดมีกับสาวโน่ในสะดวกแจกหน้าไม้หรือว่าหลังไม้
เอาเป็นหลังไมค์ดีกว่า
เอาเป็นดังไม้เนาะ
โอ้หลังไมค์
อ๋อหลัง
โดย
เนาะ
ไมค์เนาะ
เราก็จะเอาให้ทางช่อง
โดย
YouTube ก่อนหรือว่ามีคนมาขอหรือว่าอย่างจังคอยเอาให้เนาะ
โดย
โดย
โดยอ่ะจากนั้นก็ดีคือกันแม่พี่น้องเลย สั่งบ่ วุ่นวายเนาะ <laughs> โดย
อืม
ขอแต่ว่าจริงใจแท้ก็คือว่าเฮาสิส่งให้เนาะไลน์เพิ่นก็ได้
อ่า โดยคำว่า คนใดสนใจบ่หรือว่าอยากโอ้อยากร่วมน้ำหรือว่าพร้อม support เนาะหรือว่าอยากดูแลครอบครัวเจ้าเนาะ
โดย
ก็ถือว่าเฮาก็สามารถให้ได้ สิเป็นไลน์เป็นเฟซเนาะก็ถือว่าโอ้ร่วมกันเบื้องก่อน ทางจิตใจในระหว่างคนสองคนเนาะ
โดย โดย
โดย
แม่นความรักก็ขึ้นกับคนสองคนคือว่าเนาะ
โดยเพราะว่าเฮาก็สิไปให้ซุมซี่ซุมห้าก็บ่ฮู้ว่าไผเป็น
โดย
แล้วบ่ให้ตัวซุมเพิ่น
ไผเนาะ แบบนี้คือทางน้องมัดมี่นี่สเปคเจ้าเป็นแบบไหนอะคร่าว
แม่น
สเปกก็บ่มีสเปกใดมีแต่ว่าแบบใดก็ได้ขอแค่จริงใจกับเราแล้วก็ดีกับเราดีกับครอบครัวเราหั้นนะ
ๆอ๋อ
อืม
ซัปพอร์ตเราบางเทื่อเราก็บ่มีคือหมู่เนาะแบบนี้
โดย อืม
โดย
อ๋อโดยโดย
ขอ
โดย
บางอย่างบางสิ่งที่เราบ่มีคือหมู่ก็อยากให้แบบว่าซัปพอร์ตเราได้ก็บ่ถึงขั้นกับว่าสิมาทุ่มเทให้เราจนว่า กระเดะกระด้อหั้นนะแต่ว่าก็
อ่า ขอแต่ว่าดูแลกันได้แล้วก็ค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะเออโดยแต่ทางสาวโน่ได้บัดนี่สเปคเจ้าเป็นจังได
แม่น
ก็สิประมาณคล้ายๆกันนั่นแหละก็มักคนที่เป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำคือดูแลเราได้นั่นแหละแล้วก็
คล้ายๆกันเนาะ โอ
โด้
มักคนแบบ
ย
ใจเย็นบ่จู้จี้กันเกินไปนะ
อืม
บ่มักคนแบบ
อ๋อโดย
จู้จี้เกินแบบนี้นะ
โดยโดย
เฮาก็ใจเย็นคือกันเฮาก็ได้
<laughs> เว้าได้บ่ได้ใกล้ได้บ่ได้ใกล้นะพี่น้องใกล้ๆนี่ได้ช่อง YouTube เอง
อยู่แถวนี้แหละติ
นี่โอ้ย
<laughs> โดย
เพราะว่ามาล่าหลังเรื่อยอยู่
ทางสนิมเด้ซะ
เออสาวนิ่มมาเด้สเปค
สนิมเพิ่นเด้
ทาง
เพิ่นมี
สเปคเพิ่นแบบใด
สาว
สเปคอยู่บ่
เด้เนาะ
ยิ้มสเปคเจ้า
เฮานี่เป็นคนมักคนที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะบ่ว่าสิเป็นอายุหรือว่าความคิดก็
โอ
โอ
ต้องเป็นผู้ใหญ่อะนะ
้
ขอเป็นผู้ใหญ่กว่า
มาแล้วก็อยากได้ความคิดแบบเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ใหญ่กว่าเฮาเนาะ
โดยแม่น โดยแม่น
อืม
พี่น้องเอ้ยคือทางสามยิ้มนี่ก็เพิ่นก็เคยว่าอยากได้คนอายุ30ขึ้นเมื่อ
โดย
โดย
อ๋อบัดนี้คือทางสาวโน่ได้บัดอายุอานาม
ก็อายุก็คือขอแต่ความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วกันแต่ก็อายุก็อยากได้แบบเกินเราขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะถ้า
อืม
โดย
น้อยกว่าก็แต่ว่าถ้ามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำก็ลองเว้ากัน
ตอบได้เนาะ ให้มันนอนเนาะ
มาอีกแล้ว
ก่อนนะแต่ในใจก็คือ้แบบถ้า
เจอมาอีกแล ว
โดยบ่เป็นหยังปล่อยเพิ่
คิดว่าคนที่อายุหลายกว่า
นั่งลงลูก
นนอนลง
เขาจะแบบว่า
เกาท้องบ่
เขาเอิ้นหยังนำพาเราได้หลายกว่าหั้นนะ
ได้อยู่ โดยโอ
โดย
มักคนที่แบบเป็น
้
เป็น
ไปในทางที่ดีแบบนี้หั้นนะ
โอ้
โดยมาได้ก็คือเจ้านี่ก็ตอนนี้ก็30แล้วเนาะ
โดย
โดยแม่น
ก็คือว่าอยากได้ขึ้นกว่าเฮาขึ้นหันเนาะ
โดย แต่ถ้าอายุน้อยกว่าก็ถ้าคิดว่า
45 40 เนาะ
โดย
แบบถ้าคุยกันแล้วมันเข้าใจมีความคิดเป็นผู้ใหญ่หั้นนะก็โอเค
ก็โอเคหรือ
โดย
แต่ในใจยังเชื่อว่าคนที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเขาจะแบบว่า
ว่าเข้ากันได้เนาะ
เอ้า
ผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำแบบนี้หั้นนะเชื่อว่าคนที่
โดย
อืม
อายุหลายกว่าเราเขาจะแบบมีประสบการณ์การใช้ชีวิตมาหลายกว่าเราแบบนี้หั้นนะ
โดยโดย
โดย
โดยก็สิประมาณนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็คิดว่าอายุมันก็น่าสิบ่สำคัญส่ำแบบคุยกันแล้วเข้าใจกันอะนะมันต้องลอง
อ๋อ
อืม
คุยกันก่อนแต่
โดย
โดย
ในความคิดส่วนตัวคิดว่าคนที่ใหญ่อายุหลายกว่าเราเขาจะแบบมีประสบการณ์การใช้ชีวิตหลายกว่าเราประมาณนี้
โดยคือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนเนาะ
โดย โดยแม่น
โดย
ถ้าสมมุติว่าเป็นพ่อห้างนางไม้จังซี่ก็ จะรับได้บ่หรือว่าจังใด
ได้
ได้เนาะ
คุยเข้าใจแบบบ่ได้ติเลยว่าสิเป็นพ่อห้าง
ขอแค่ว่า
หรือว่าเป็นคนไซแบบนี้ค่ะ
โดยขอแค่ว่านิสัยแบบใจคอที่ว่าตรงสเปคที่ว่าทั้ง
โดย
เพิ่นเว้าเนาะ
สิ่งสำคัญก็คือบ่มักคนจู้จี้
โดย
สำคัญสุดเลย
มาแล้วง่ายๆก็คือซุมเจ้านี่ก็สิเป็นไผก็ได้เนาะขอแต่ว่าฮักมักเฮาด้วยใจ
ด้วยแม่น
สิเป็นพ่อห้างหรือพ่อไม้หรือว่าผู้บ่าวเนาะ
โดย
ก็โอ้ลมกันเบิ่งแม่นบ่
โดย
พอแต่จริงใจเนาะ
เพราะว่าเฮาก็เป็นช่วงแบบว่าศึกษาดูใจเนาะ
โดย
เฮาก็ต้องศึกษาดูใจแต่ละคนแต่ละคนว่านิสัยแต่ละคนจะเป็นแบบใดแบบใดแม่นบ่
โดย
เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เพิ่นเนาะโดยให้พี่น้องเลยกระทั่งนอกมัดมีได้อายุทั้งผู้บ่าวเจ้าสิจำได้เจ้า
ก็ต้องใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นคือกัน
แบบว่าประมาณ30ขึ้นไป
โอ้
50ไป55ก็ได้
โดย
มันบางได้บ่สิเนาะอยาก
โอ้
เจ้าอายุยังบ่ได้
โอ้ยอย่าเว้าใกล้อย่าเว้าใกล้กันนะพี่น้องเลยก็ถือว่าทั้งเพิ่นนี่ก็โอ้ดมได้เผลอๆอาจจะเป็นคนในหมู่บ้านก็มีเนาะเฮาก็บ่รู้
โสดคือกันบ่เดี๋ยวนี้
โอ้สิมเจ้าก็ไปเว้าหยอกแล้วเราเขินแน่เนาะสาวน้องมัดมีเนาะโดยเนาะก็คือว่าประมาณซ้ำกันเนาะหรือว่าอายุกันเนาะโดยหากแต่สิเป็นคนทั้งพ่อห้างอิหยังก็ได้บ่
ได้
ได้โดยทางน้องยิ้มเขาได้สาเป็นพ่อห้างก็รับได้บ่เจ้า
ได้คือกัน
ได้เนาะโดยก็คือว่าต้องคุยกันเบิ่งเนาะ
แม่น
เน้นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดยเน้นอย่างเดียวคือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ว่าซั่นซะ
แม่น
ที่เป็นผู้ใหญ่ในเพิ่นสิพาสร้างเฮาหาหรือว่าดูแลครอบครัวเฮาได้เนาะ
แม่น
หรือว่าสิดูแลคนในครอบครัวหั่นแหละว่าซั่นซะหรือว่าหาเงินหาค้ำเนาะนี่ก็ก็อยากได้อยู่เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเพิ่นแม่นบ่ถ้ามีผู้เปย์เฮาก็บ่ปฏิเสธแหล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเปย์ให้ด้วยความจริงใจหรือว่าอีดูสงสารก็ได้แต่เพิ่นเนาะ
ถ้าสมมุติว่าอยากถามว่าแต่ละคนนี่มีแนวที่ว่าอยากได้ที่สุดนี่นะแบบว่าสมมติว่าสิมีหนุ่มมาเปย์สมมุติซื่อๆนะสาวๆแต่ละคนนี่อยากได้หยังมากที่สุดนะ
ซาโน่อยากได้หยัง
อาสาวโน่อะ
อยากได้เหือนเป็นของตัวเอง
อยากได้เพื่อนเป็นของตัวเอง
อยากได้ใหญ่โพดบ่
โดยวันนี้ทางน้องมันมีเด้
บางเทื่อก็เว้าบ่ได้เด้เนาะ
คนเฮาก็ต้องค่อยอยากได้อันนั้นก่อนอยากบ่อยากได้ห้านขายเครื่องก่อนค่ะสมมุติว่ามีคนอยากมาเปย์เฮาอยากมาซอยเฮานะเนาะแบบว่าห้านน้อยๆก็ได้แบบนี้ลงทุนให้เฮา
ลงทุนค้าขายเนาะ
ก็คือว่าลงทุนจากหน่อยไปหาลายก่อนเนาะ
แม่น
อ๋อ
เพอเฮาบ่ได้ห่างครอบครัวเฮาไปไกลแบบนี้เลย
โดยวันนี้ทางน้อง
สาวนิ่ม
สาวนิ่ม
คือกันอยากได้ห้านขายเครื่องเพราะว่าอยากอยู่บ้านอะนะอยากอยู่แบบซอยพ่อซอยแม่เพราะว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดงานบ่อนอื่นบอกก็มีแต่พ่อแม่สองคนที่อยู่เพื่อนนะนะเฮาก็อยากมีแบบว่าอิหยังเฮ็ดน้อยๆก็ได้ในบ้านเนี่ยนะจะได้แบบอยู่กับพ่อกับแม่แบบนี้
เฮาก็จะได้ดูแลพ่อไปแม่ไปนํเนาะ
เฮาก็บ่ได้อยากเฮ็ดแบบไปเฮ็ดเวียกไกลแบบว่าห่วงพ่อห่วงแม่
ก็คือทางชุมเจ้าแต่ละคนสามคนนี่เคยไปไทยไปหยังอยู่บ่
เคย
ເຄີຍບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ.
ປົກກະຕິກະຢູ່ໄທ ແລ້ວກະຍາມດຳນາກະມາດຳ ແລ້ວກະເມື່ອກີ້ນີ້ດຳນາແລ້ວ ແລ້ວກະໄປ ແລ້ວກະອັນນີ້ກະມາກ່ຽວເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ໄປໆມາໆຢູ່ເນາະ.
ແລ້ວກ່ຽວເຂົ້າຊິບໍ່ລົງໄປໄທອີກບໍ່?
ກະຕ້ອງແລ້ວວຽກແລ້ວງານກ່ອນ ວຽກຍັງຫຼາຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ລົງບໍ່.
ບາງທີອາດຈະມີຄົນມັກຄົນສົນໃຈ ຫຼືວ່າມີຄົນເປເຂົ້າມາເນາະ. ບາງທີອາດຈະຢູ່ເຮືອນແມ່ນບໍ່?
ເປີດຮ້ານໃຫ້ກໍອາດຊິຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເປີດຮ້ານນີ້ ຊຸມເຈົ້ານີ້ແບບວ່າຢາກຂາຍຫຍັງເປັນພິເສດນະ?
ສຳລັບຂ້ອຍກໍຂາຍຂອງກິນທົ່ວໄປ ຂາຍແບບ
ກັບເຂົ້າເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າແບບຄົນໄທເຂົາເອີ້ນກໍຈະອີ່ຫຍັງ
ອາຫານຕາມສັ່ງບໍ່?
ໂອ້ ອັນນັ້ນກໍຖ້າແບບນັ້ນມັນກໍຕ້ອງລົງທຶນຫຼາຍ. ເພາະວ່າວັດຖຸດິບບ້ານເຮົາມັນແພງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຂາຍແບບຮ້ານຂອງຊຳຊະແບບນີ້.
ໂອ້ ຂາຍຂອງຊຳແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຄົນໄທ
ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມວ່າຊັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແບບ
ຂາຍເຄື່ອງໃຊ້ໃນເຮືອນ
ແປ້ງນົວອີ່ຫຍັງປະມານນີ້.
ມາແລ້ວກໍຂາຍໄດ້ທຸກຢ່າງ ຂໍແຕ່ວ່າໄດ້ຮ້ານເນາະ ຂໍແຕ່ວ່າມີຮ້ານ.
ແບບວ່າໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າພາສາໄທເພິ່ນກໍຊິເອີ້ນວ່າຮ້ານຂາຍຂອງຊຳເນາະ.
ໂດຍ ກໍຖືວ່າຂໍແຕ່ວ່າມີທຶນມາລົງທຶນລົງຮອນເນາະ. ໂດຍ. ເຮົາກໍມີທຶນແລ້ວມັນກໍບໍ່ຍາກກັບການທີ່ວ່າເຮົາຢາກຄ້າຂາຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຍາກຢ່າງດຽວຄືທຶນ.
ທຶນ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຄົນທີ່ຊິເຮັດຫຍັງອີ່ຫຍັງມັນກໍຍາກນຳທຶນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າຄົນທີ່ມີທຶນແລ້ວມັນກໍເວົ້າກັນໄດ້ວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ຍາກຫຼອກແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ສຳລັບຄົນທີ່ບໍ່ມີທຶນນີ້ກໍຖືວ່າຍາກເຕີບໜຶ່ງເດ້ ສຳລັບຊຸມເຮົາແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ອັນນີ້ກໍຂໍໃຫ້ເຂົ້າໃຈນ້ອງເພິ່ນນຳເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ອັນທີ່ນ້ອງອອກມາເວົ້ານຳຄລິບນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນຂໍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຄ່ສົມມຸດວ່າຄວາມຝັນເພິ່ນຢາກໄດ້ຫຍັງເຮັດຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫຼືວ່າຄວາມໃນໃຈທີ່ເພິ່ນມັກເພິ່ນຊອບເນາະ.
ໂດຍ ກໍຄືວ່ານ້ອງເພິ່ນນີ້ກໍແຕ່ລະຄົນເພິ່ນກໍຊອບແບບບໍ່ຄືກັນ ຫຼືວ່າແຕກຕ່າງກັນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ຄືຂັນໃກ້ແທ້.
ຄັນວ່າ FC ເຮົາເນາະ ຄັນວ່າເບິ່ງຄລິບແລ້ວກະກ່ອນຊິຄອມເມັນກໍຕ້ອງເບິ່ງຄລິບກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ ກ່ອນຊິຄອມເມັນວ່າຊິເວົ້າແນວນັ້ນແນວນີ້ເນາະ ກະເບິ່ງຄລິບໃຫ້ຈົບວ່າແຕ່ລະຄົນເຮົານີ້ ເຮົາເວົ້າຫຍັງອອກມາແດ່ ຫຼືວ່າແນວໃດທີ່ສົມຄວນເວົ້າ ຈັ່ງເວົ້າ ແນວໃດບໍ່ສົມຄວນເວົ້າກະ
ຕັດສິນໃຈ
ຢ່າຟ້າວສະດ່ວນຕັດສິນໃຈເວົ້າເນາະ.
ສ່ວນຫຼາຍຢາກເຫັນຄອນເທັນ ອ່ານຄອນເທັນແລ້ວກໍຢາກແບບ ຢາກຄອມເມັນມາແລ້ວນະ.
ສ່ວນຫຼາຍນະ
ຄອມເມັນມາ
FC ຈະເຂົ້າເບິ່ງຄອນເທັນນະ ຈະຄອມເມັນມາເລີຍ
ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ເບິ່ງ
ທັງໆທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງຄລິບເຮົາຈົບເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຕ້ອງເບິ່ງຄລິບກ່ອນຈັ່ງຄອມເມັນມາເນາະ.
ໂດຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດລະເຊເຮົາບັດນີ້ຖືວ່າໂອ້ລົມກັບນ້ອງເພິ່ນສາມຄົນກໍຖືວ່າຮູ້ຈັກແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດແຕ່ລະຄົນນີ້ກໍມັກຜູ້ບ່າວອາຍຸສ່ຳນີ້ສ່ຳນີ້ ຊອບຄົນແບບປະມານສ່ຳນີ້ ທີ່ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ພໍເນາະ.
ຊິຖາມທັງສາມສາວເນາະ.
ໂດຍ.
ເປີດໃຈຄັ້ງນີ້ຫຼືຈັ່ງໃດ?
เปิดโดนบ่ หรือว่าພໍສ່ຳນີ້?
ໃຈກໍບໍ່ຢາກເປີດແລ້ວ ໃຈກໍບໍ່ຢາກ ແບບບໍ່ຢາກອັດຄລິບແລ້ວ.
ຍັງ ໃຈນະຍັງເປີດຢູ່ເນາະ ແຕ່ແຄ່ບໍ່ຢາກ
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຢາກ ກໍຄືວ່າເປີດໃຈ ແຕ່ວ່າຢາກປິດຄລິບບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ເປີດໃຈ
ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກອອກໃນຄລິບໃນຫຍັງເນາະ ເປີດໃຈຕະຫຼອດ.
ໃຈຍັງເປີດຕະຫຼອດ.
ຄິດວ່າມີຄົນຊິມາປິດເພິ່ນນະ.
ຈົນກວ່າຊິພໍ້ຮັກແທ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຖືວ່າ
ໂດຍ
ຊິໄດ້ແຕ່ຊ່ອງຊຸມເຮົານີ້ບໍ່?
ກໍຄິດວ່າຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ແບບບໍ່ຢາກອັດຄລິບອີກແລ້ວບາດນີ້.
ໂດຍ.
ຖືວ່າຍັງເປີດໃຈໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າ
ໂດຍ
ບໍ່ຢາກຖ່າຍທຳແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນວ່າ FC ບໍ່ວ່າຊິເປັນພາຍໃນປະເທດ ຫຼືຕ່າງປະເທດເນາະ ຄັນວ່າມັກຮັກ
ໂດຍເນາະ ແຊັດມາຫາເນາະ.
ແມ່ນ.
ທັກທາຍເຂົ້າມາ.
ຄັນວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍທຳແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ. ເພິ່ນກໍຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍທຳອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນນີ້ຊິປິດການຖ່າຍທຳ ຫາກແຕ່ເລື່ອງໃນໃຈນີ້ກໍຖືວ່າຍັງຄວງໂສດຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ
ຍັງເປີດໂອກາດໃຫ້ໜຸ່ມໂສດຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ. ໄປຊະ ຈັ່ງໃດກະມີແຕ່ຂໍຕົວຈົບຄລິບລົງພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ແຕ່ເຮົາກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ສຳບາຍດີເດີ ສາມສາວ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.